Easy go.
นี่เป็นเกมที่ชอบมาก และเป็นเกมที่วาดกากที่สุด ก็คือวันนี้จะมาเล่น Pixel Painter และจะมาโชว์การวาดกากากแรงเงาก็กาก ที่ได้หัวใจ200ทุย200ดาวคือ ไม่รู้เหมือนกัน ฟุกมั้งอ้าววู้ไหนอะตีอะไรไม่เอาทารกไม่ อาวุธไม่ มีนาคมไม่ มนุษย์อวกาศไม่ ตัวเลขไม่ ใจ ไม่ ชั่วร้ายไม่ กัปตันอเมริกาไม่ บริษัทไม่ ลูกสาวไม่ อะไรวะ เอ้ย ช่างแม่ง มินนี่สายเกม <laughs> พ้อง เลือด ไม่หนอน เออ <laughs> ทำไมกูโรคจิตจังวะ เออ เอาอะไรโรคจิตไอ้ชิบหายเดี๋ยวดูดิ หุยาหุยโอเคเอาหน่ะที่กูคนไม่ค่อยคิดว่ากูจะวาดนะเสแดงกันนะวะหาสีกัน โอเคหุยหุยหนอนสีนี่ถ้าคุณเห็นหนอนนี้แล้วคุณจะอึ้งเพราะรถด่วนไม่ใช่หนอนบอรถด่วน เออ ขอบใจขอบใจ มันชมใครวะ มันชมปุบใช่ไหมเออ รู้ว่าตัวเองเฉยเหี้ยอดเกินหนอนหรือไส้เดือนวะ เหี้ยอ้าวกูแยกออกวันนี้หนอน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 หุยหุยหุยนี่มันไส้เดือน ชิบหาย เออ ดูว่าเป็นหนอนกันแล้วกัน โอเคนะ กันนั้น มือกันนั้นเราต้องเอาเป็นโครงไม้ โครงไม้ที่สอดสร้างต่อกันมา คนไม้อะไรก็ไม่รู้ของกูเนี่ย ขี้เกียจเว้ยขี้เกียจวาดเว้ย วาดรูปเดียวก็พอโอเคไหมเวลามันจะสั้นเกินไปไงเราต้องวาด2-3รูป จะได้ย่นเวลาลงขึ้น จะได้กูจะได้มีเวลาเล่นเกมบ้างเฮียไม่ใช่อัดเกมแบบนี้เดี๋ยวไปจะเล่นเกมมันทรมานกู บ่นอะไรของกูเนี่ย บ่นไม่เข้าท่า เดี๋ยวก็โดนลุมทืบหรอก อันนี้คือลงแรงเงามั่วนะไม่ต้องบอกว่าเอ้ยมึงลงแรงเงาเฮียอะไรของมึงเฮียเวลาจะหมด เอ้า กูไม่ได้รอเวลาเลยเวลาจะหมดทำไมอ่ะเอ้า ลืม ดูเวลา โอ้ ว้าวโคตรเท่เลยอันนั้นอ่ะ อันนั้นคืออะไรนั่นอ่ะ บอกคือ อุ้ย อย่าไส้เดือนกูเท่สุดแล้ว อยากบอกใคร นี่มันไส้เดือนหรือมดเนี่ยเอ้ยทุย นี่หนอนหรืออะไรวะเนี่ย บอกทีว่ามันเป็นหนอน ต้องบอกตัวเองด้วยว่าของกูคือไส้เดือนหรือเปล่า เพราะว่ามันโคตรเหมือนไส้เดือน อุ้ยจิโร่ว้าวหล่อจังโคตรเท่เลย ถ้ามองไกลๆอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย เหมือนไม่ใช่พิกเซลอ่ะจริง มันโคตรเกิน ต้นกระบองเพชรออกก็ ไม่ได้แดก ทาง วาดยังไงทาง หุยยาหุยยา มีเสียงดนตรีสุดอันไพเราะมาหา นี่ทางหรือต้นไม้ครับเนี่ย กาไว้ไว้
ทำไมมันต้องเป็นอย่างนี้
อะไร เฮ้ยโจโจ โจโจ เฮ้ยเดวะเฮ้ยเดวะ โอ้โห กูมองอย่างนี้เหมือนไม่ใช่ลายเส้นเลยโอ้โหโคตรเท่ เออฮุยยาฮุยยาฮุยยา เออยังไงต่อ เขียมตาล
นายรู้จักผัดชามั่งที่ผัดชาน่ะนายเล่นเกม Roblox แล้วก็ Minecraft
กูไม่รู้จักอะใครวะ พัชชาเหรออร่อยดี ใครวะ เออใครวะไม่รู้จักวะมึงบอกอะไรของมึงเนี่ยไอ้เหี้ย แกแล้วไม่รู้จักเลย รู้จักแต่พัชชาอร่อยใช่ไหมเออน่าจะคิดเหมือนกันนะเออเรารู้จักพัชชา น่าจะอร่อย อะไรอะคัชชาใครว่าคัชชา ก๋วยเตี๋ยว อะไรของมึงเนี่ย Roblox อ๋อ Roblox เกมอะไรวะเกมเลโก้เหรอ ไม่รู้จักว่ะเกมอะไรวะเกมมือสอง เกมอะไรวะ แล้วอะไรวะคัดชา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  ไม่รู้จักเว้ย มาบอกอะไรใกล้ๆหูเนี่ยอะไรของมันวะ ขัดชาขัดชาขัดชาอยู่นั่นแหละ เฮ้ย หงุดหงิด เอ้า อะไรศิลปะสวยเกินนะเด ไม่เคยเห็นนะเด ศิลปะวาดรูป หายไปยังไงได้ คือ เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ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  เป็นไงล่ะโหดเกินไปแล้วครับพี่น้อง พระเจ้าช่วย จะมีใครมาเห็นผลงานสุดเก่งของเราไหมเนี่ย ว้าว อยากจะชมตัวเองประมาณหมื่นกว่ารอบว่ามึงวาดไปได้ไง นายนี่มันโหดช่างสนี่กระไร นายนี่มันโหดเรือเกิน ขอบใจที่ชม โอ้ยเชี่ยชมตัวเองก็ได้เว้ย ไม่มีใครชมตัวเองเว้ย โอ้ย หมัวหมัว หมัวหมัว หมัว สวัสดี วาดรูปรำคาญ
อันโยฮัตโย
มันอยู่ไฮซีโยป้ามึงอะ เฮ้ยกูแรงเกินไปเหรอ ไอ้สัสทำไมกูต้องพูดอย่างนั้นด้วยอ่ะจ้างมันเด็ก เด็กเด็กเด็กบ้า ใช่ได้ไหม ก็สวยจังเลยสวยจังเลย
ได้ยินแล้ว พูดว่าสวยใช่ไหม
แล้วใครพูดอ่ะ เสียตอแหละขนาดนั้น
เตอูอยู่
เตะตัวเองดีกว่าไหมฮะ
พูดเบาจังเลยนี่ อย่าลืมกดให้เราด้วยนะ
ดังกว่าเสียงใครบางคน
เดี๋ยวอะไรนะ อย่าลืมกดให้เราด้วยนะ อ๋อให้เอาหัวใจให้รูปสีนี้เหรอ โอเคมันสวย
เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินจะงดงาม ยังไม่ไป โอเค อันนี้สวยยังครับ อันนี้สวยยังครับ โอ้ ก็นะ ก็ไม่อยากจะบอกแกว่าโหดเกินไป วันมันโหดเกินไป
ด้วยนะ น่ะ
โหวตให้ใครดีอ่ะ นั่นน่ะ โอเค อย่างนี้ก็สวย เดียวเดียวเดียว อยากจะรู้
ส่งให้เราด้วยนะของเรากระต่ายบินน่ะส่งให้เราด้วยนะ ให้แล้วเราให้ละ ถ้าต้องการอะไรอีกก็ ไม่เป็นไร
แซนคาร่า
ยกเลิก
แซนคาร่า
ให้หัวใจแล้วนะ
แซนคาร่า แซนคาร่า
เออ
แซนคาร่า ได้ยินไหมเนี่ย กระต่ายบิน
ร้านดวง
เจอคนที่ชื่อว่าแซนกันแล้วโอเคนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายเพื่อจะได้มีเวลาตัดต่อคลิปโอเคขอบคุณมากครับขอให้คลิปนี้ถึง100วิวก็แล้วกัน บ๊ายบายครับ